ตนที่ว่านี้ก่อเกิดให้เกิดทุกข์เพราะเรามีสังขารไปปรุงแต่ง ปรุงแต่งอะไรบ้างปรุงแต่งทุกข์ที่เกิดขึ้น ทุกข์จากอะไรทุกข์จากสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา นะของเราของเขาเนี่ยเรียกว่าอัตตานะเมื่อใดละอัตตาไม่ได้ทุกข์ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ข้อที่สองเมื่อเราบางเบาจากการละอัตตาได้เข้าใจว่าธรรมชาติของมันต้องเกิดดับเสื่อมสลายไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีสาระที่แท้จริงเราก็พิจารณาต่อไปอีกว่าชีวิตนี้มันประกอบด้วยทุกข์ดิ้นรนตั้งแต่อยู่ท้องจนคลอดออกมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยพ่อแม่ต้องดูแลทนุบำรุงฟูมฟักเหนื่อยสายตัวแทบขาดนะมนุษย์ยุคนี้สัตว์นรกมาเกิดเยอะฆ่าพ่อฆ่าแม่หรือฆ่ากันเองอะไรก็ตามเกิดจากจิตที่ต่ำลงเพราะงั้นเราเป็นคนยุคไหนเราเป็นพวกไหนถ้าเป็นพวกสุคติภพเป็นที่ไปก็ตั้งมั่นว่าเราจะไม่สร้างเวรสร้างกรรมกับใคร ชดใช้กรรมสิ่งใดที่เป็นความทุกข์บางทีคือการใช้หนี้กรรมของเราไม่ว่าจะร่างกายเจ็บป่วยปวดนู่นปวดนี่ข้าวของทรัพย์สมบัตินะสูญสลายไฟไหม้โดนขโมยอะไรก็ตามล้วนเป็นเหตุแห่งทุกข์ที่เราเคยสร้างกรรมในอดีตเราจงยอมรับกรรมนั้นเสียแล้วอโหสิกรรมให้กับกรรมเหล่านั้นเมื่อใดเราอโหสิกรรมได้กรรมเหล่านั้นจะไม่เข้ามาทำให้จิตใจเราทุกข์เมื่อใจทุกข์ก็แสดงว่าเราปะปนความปรุงแต่งมากเราคิดเห็นไปเองมากเมื่อปรุงแต่งมากก็สมมุติมากสมมุติมากก็ยึดติดมากอันนี้เป็นธรรมขั้นสูงเลยเมื่อเราเห็นทุกอย่างว่าเป็นของเทียมไม่ใช่สาระเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเพียงสมมุติเมื่อสมมุติแค่ชาตินี้เราจะกลัวอะไรได้อย่างมากก็แค่ตายและทิ้งสมมุติไปใช่ไหมเพราะงั้นเราจะกลัวทำไมกับการต้องมาเจอมาเสียหน้าในสังคมฐานะรวยไม่รวยอิจฉาริษยาโลภะโทสะโมหะนินทากาเลเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์เสียเวลาชีวิตเอาเวลาไปภาวนาไปจิตเกาะพระไปอยู่กับนิพพานังโหตุดีกว่าอันนี้เป็นข้อคิดเพราะงั้นถ้าวางตรงนี้ได้ทิ้งร่างเลยนะเมื่อใดร่างป่วยต้องนอนพังพาดอย่างนี้ป้าป้าแม่แม่ทุกคนนะญาติพี่น้องลูกศิษย์ให้ท่านทิ้งร่างนี้แล้วให้นึกในใจนะแม่จำที่หนูพูดนะป้าป้าด้วยนะให้นึกในใจเลยว่าถ้าข้าพเจ้าขาดใจตายเมื่อไหร่ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานวัตถุมารับไปด้วย แม่จำไว้เลยนะนี่เป็นเครดิตพิเศษคณะเราท่านจะมารับเลยออกจากร่างไปนิพพานเลยถ้าใครนึกถึงหลวงพ่อไม่ได้ให้นึกถึงองค์ปฐมให้นึกถึงอาจารย์ใหญ่ให้นึกถึงอาจารย์อู๋ก็ได้นะมีเครดิตเหมือนกันก็นึกเลยว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี้เนี่ยมารับข้าพเจ้าด้วยจะไม่เกิดมาอีกแล้วในโลกที่สกปรกวนเวียนทุกข์อยู่อย่างนี้เกิดมารวยทุกข์ไหม ทุกข์เกิดมาจนทุกข์ไหม ทุกข์เกิดมาป่วยทุกข์ไหมทุกข์เกิดมาไม่ป่วยทุกข์ไหมก็ทุกข์อยู่ดี ดิ้นรนหางานทุกข์ไหมตอนนี้ดิ้นรนหางานพอได้งานปั๊บเจอหัวหน้าไม่ดีทุกข์ไหมเวดาทุกข์อีกไม่มีอะไรไม่ทุกข์เลยแสดงว่ามันสุขชั่วคราวสุขจอมปลอมสุขสมมุติขึ้นมาเพราะฉะนั้นธุรกิจเงินทองข้าวของก็เอาเพียงประทังพอเพียงในชาตินี้ท่านดูแลตัวเองก็พอแล้วท่านดูแลเครือสายข่ายบริวารตามหน้าที่ลูกเต้าก็พอแล้วอย่าไปถึงขนาดโอ้ฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ลืมตายไปวันนี้ทำงานทั้งวันลืมไปเก็บแต่ตังค์แต่ไม่ได้เก็บตัวให้ออกจากใจไม่ได้เก็บกิเลสออกจากใจหนักอึ้งด้วยอวิชชาอันนี้เรียกว่าเกิดมาตายเปล่าโมฆะบุรุษ เพราะงั้นท่านทั้งหลายพอสมควรกับเวลา